ต้อนรับสู่ช่อง Road Test ที เอช วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับรถกระบะไฟฟ้ารุ่นใหม่ที่กำลังเป็นกระแสแรงที่สุดในปี สองพันยี่สิบหก นั่นคือ BYD Shark หก รถกระบะพลังงานทางเลือกที่ถูกพัฒนาเพื่ออนาคตอย่างแท้จริง โดยผสานดีไซน์ล้ำสมัยเทคโนโลยีอัจฉริยะและสมรรถนะที่ตอบโจทย์ทั้งการใช้งานในเมืองและการบรรทุกหนักในเวลาเดียวกัน หลายคนคงได้ยินชื่อรุ่นนี้แล้ว แต่วันนี้เราจะพาไปรู้จักแบบครบทุกด้านตั้งแต่ภาพลักษณ์ภายนอกการออกแบบภายในสมรรถนะเทคโนโลยีไปจนถึงราคาเปิดตัวที่หลายคนรอคอย เพื่อให้คุณได้รู้ว่าทำไม BYD Shark หก ถึงถูกมองว่าเป็นหนึ่งในกระบะอนาคตที่น่าจับตามองที่สุดในปีนี้ เริ่มจากภาพรวมของตัวรถ BYD Shark หก สองพันยี่สิบหก มาพร้อมแนวคิดการออกแบบใหม่ที่เน้นทั้งความทันสมัยและความแข็งแรงในสไตล์กระบะพรีเมียม ตัวรถมีความยาวและความกว้างที่แสดงให้เห็นถึงความบึกบึนแต่ในขณะเดียวกันก็ผสานเส้นสายแบบโฉบเฉี่ยวคล้ายรถ เอส ยู วี ระดับสูง ทำให้ภาพลักษณ์โดยรวมดูดุดันเป็นเทคโนโลยีและให้ความรู้สึกที่แตกต่างจากกระบะทั่วๆไป BYD ได้เลือกใช้แพลตฟอร์มเฉพาะทางสำหรับรถพลังงานไฟฟ้าและ Plug-in Hybrid ทำให้ตัวรถสามารถวางระบบขับเคลื่อนได้อย่างสมบูรณ์แบบ ทั้งในเรื่องการกระจายน้ำหนักและความเสถียรระหว่างการขับขี่ ซึ่งเป็นสิ่งที่ผู้ใช้กระบะยุคใหม่ต้องการมากขึ้นเรื่อยๆในส่วนของภายนอกนั้น BYD Shark หก มาพร้อมชุดไฟหน้าแบบ แอล อี ดี ดีไซน์เฉพาะรุ่นที่มีความคมกริบและทันสมัย ไฟ Daytime Running Light ถูกออกแบบเป็นเส้นเรขาคณิตทำให้รถดูโดดเด่นแม้ในระยะไกลกระจังหน้าขนาดใหญ่เน้นความแข็งแรง พร้อมลวดลายที่สื่อถึงความเป็นรถพลังงานทางเลือก บริเวณกันชนหน้าให้ความรู้สึกเต็มไปด้วยพลัง สามารถรองรับการลุยเส้นทางที่หลากหลาย ฝากระโปรงหน้าออกแบบให้มีเส้นสายที่คมและลื่นไหล ช่วยเสริมทั้งความดุดันและความลู่ลมปีกข้างขนาดใหญ่และเส้นตัวถังที่กระชับยังเพิ่มความสปอร์ต แต่ก็ยังคงความโอ่อ่าของรถกระบะระดับพรีเมียมไว้แบบครบถ้วน เมื่อลองมองด้านข้างของรถจะเห็นได้ว่า Shark หก เน้นความยาวของกระบะที่พร้อมรองรับงานบรรทุกจริง บานประตูถูกออกแบบให้เปิดปิดได้ง่าย กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวในตัวและใช้วัสดุที่ให้ความแข็งแรงแต่ยังดูมีความหรูหรา ล้ออัลลอยขนาดใหญ่ช่วยให้รถโดดเด่นขึ้นอีกขั้น พร้อมยางที่เหมาะสมกับเส้นทางได้หลายรูปแบบไม่ว่าจะเป็นการขับในเมืองถนนลูกรังหรือเส้นทางที่ต้องใช้ความทนทานเป็นพิเศษ ด้านท้ายของรถประกอบด้วยไฟท้ายแบบเลดเต็มรูปแบบวางดีไซน์ที่ดูทันสมัยแต่ยังให้ความรู้สึกถึงความมั่นคงของรถกระบะยุคใหม่ ประตูท้ายกระบะเปิดปิดง่ายและรองรับการใช้งานหนักได้ดี นอกจากดีไซน์ภายนอกที่โดดเด่นแล้ว ภายในของ BYD Shark หก ก็ถูกออกแบบให้รองรับการใช้งานทั้งแบบครอบครัวและการทำงานได้อย่างลงตัว เมื่อเปิดประตูเข้าไปคุณจะเห็นห้องโดยสารที่กว้างงกว่าที่คิด เบาะนั่งถูกออกแบบให้รองรับสรีระอย่างดีเยี่ยม ใช้วัสดุคุณภาพสูงทั้งในส่วนของหนัง เบาะและแผงประตูความรู้สึกหรูหราแบบรถ เอส ยู วี ระดับสูงถูกนำมาใส่ไว้ในรถกระบะรุ่นนี้อย่างครบถ้วน คอนโซลกลางมีหน้าจอขนาดใหญ่ที่รองรับระบบเชื่อมต่อสมัยใหม่ทุกอย่าง รวมถึงระบบนำทางการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟน และการควบคุมระบบต่างๆในรถได้อย่างง่ายดายผ่านสัมผัสที่ตอบสนองรวดเร็ว ด้านหน้าของผู้ขับขี่ยังมีมาตรวัดดิจิทัลเต็มรูปแบบที่ให้ข้อมูลครบถ้วนและชัดเจน การจัดวาง control ต่างๆ ถูกคิดมาอย่างดีเพื่อให้ใช้งานง่ายแม้ขณะขับขี่ หน้าจอมีความละเอียดสูงและรองรับการแสดงข้อมูลแบบเรียลไทม์ ทั้งระบบพลังงานระบบไฮบริดอัตราสิ้นเปลืองการทำงานของมอเตอร์และสถานะของแบตเตอรี่ โดย BYD ยังได้ใส่ระบบช่วยขับอัจฉริยะมาให้อย่างครบชุด ไม่ว่าจะเป็นระบบเตือนรถออกนอกเลน ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยเบรกฉุกเฉิน และระบบตรวจจับวัตถุรอบคันทำให้ Shark หก เป็นรถกระบะที่ให้ความปลอดภัยสูงกว่ามาตรฐานทั่วไปในกลุ่มเดียวกัน ส่วนเบาะหลังให้พื้นที่กว้างขวางนั่งสบาย รองรับผู้โดยสารได้ดีพร้อมที่วางแขนที่เก็บของและช่องชาร์จอุปกรณ์ต่างๆ ครบครันคุณภาพของวัสดุภายในและการประกอบทำได้ดีเกินราคา สะท้อนให้เห็นว่ารถกระบะในอนาคตไม่ได้เน้นแค่การบรรทุกเท่านั้น แต่ยังให้ความสำคัญกับความสะดวกสบายและฟังก์ชันการใช้งานในชีวิตประจำวันอย่างแท้จริง ด้านสมรรถนะและระบบขับเคลื่อน BYD Shark หก สองพันยี่สิบหก ใช้เทคโนโลยี Plug-in Hybrid แบบใหม่ มาพร้อมแบตเตอรี่ที่พัฒนาให้มีความจุสูงและสามารถวิ่งด้วยไฟฟ้าอย่างเดียวได้ระยะที่มากขึ้น เครื่องยนต์ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าให้แรงบิดสูงทันใจ ทำให้การออกตัวและเร่งแซงทำได้ง่ายโดยไม่ต้องใช้พลังงานมากเกินไป ระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อถูกออกแบบให้ตอบสนองรวดเร็วและเสถียรทำให้รถสามารถลุยทางขรุขระได้อย่างมั่นใจ พร้อมระบบกันสะเทือนที่ปรับจูนมาอย่างดี เหมาะกับทั้งการวิ่งเร็วบนไฮเวย์และการขับแบบงานหนักในพื้นที่ต่างจังหวัด สุดท้ายเรื่องของราคาที่หลายคนรอคอย BYD Shark หก รุ่นปี สองพันยี่สิบหก มีราคาที่คาดการณ์อยู่ในช่วงประมาณหนึ่งล้านสามแสนถึงหนึ่งล้านหกแสนบาทขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยและอุปกรณ์เสริมต่างๆ ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่แข่งขันได้มากเมื่อเทียบกับเทคโนโลยีที่ได้รับ โดยเฉพาะในเรื่องระบบ Plug-in Hybrid ฟีเจอร์ความปลอดภัยและอุปกรณ์มาตรฐานระดับพรีเมียมที่มีมาให้แบบครบชุด ทั้งหมดนี้คือภาพรวมของ BYD Shark หก ปี สองพันยี่สิบหก รถกระบะยุคใหม่ที่คุ้มค่าทันสมัยและตอบโจทย์ผู้ใช้หลายกลุ่มไม่ว่าจะเป็นคนที่ต้องการรถไว้ใช้งานครอบครัว ใช้ทำงานหรืออยากได้เทคโนโลยีล้ำสมัยในราคาที่จับต้องได้ หากคุณกำลังมองหารถกระบะแบบใหม่ที่ผสมผสานพลังงานทางเลือก ดีไซน์ล้ำยุคและคุณสมบัติรอบด้าน BYD Shark หก เป็นหนึ่งในรุ่นที่คุณไม่ควรมองข้าม